โอเคพร้อมครับพี่เนวินครับกับ
ครับผม
ทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่า
ก็สถานการณ์ตอนนี้ต้องสำหรับเกมในวันที่ 16 นี้ต้องถือว่ายากมากๆนะครับ การ ขาดผู้เล่น ตัวหลัก ไป 3 คนนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ต้องบอกว่า หนักหนาสาหัส นะครับ แต่สำหรับ BURIRAM UNITED เนี่ย ผมก็ได้พูดกับลูกทีมทุกคนไปแล้วว่า สำหรับผมเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการเห็นก็คือวันที่ 16 นี้เนี่ย หลังจากจบ 90 นาทีแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่ผมต้องการเห็นที่สุดก็คือ เด็กทุกคน ชนะใจแฟนบอล BURIRAM UNITED ให้ได้ นั่นหมายความว่าสู้ยิบตาสู้เกิน 100% สำหรับ BURIRAM UNITED ไม่ใช่แค่เรื่องผ่านรอบแบ่งกลุ่ม หรือไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่ม แต่ทุกแต้มในเวทีแชมเปี้ยนลีกมีผลต่อ ranking ของทีม ในเวทีเอเชีย เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกแมตช์ที่เหลืออยู่เนี่ยเราสู้ยิบตา แล้วก็ เราจะทำให้ดีที่สุดครับ ประสบการณ์ลูกฟุตบอลลูกกลมๆนะครับบางครั้งมันก็ บอกเด็กทุกคนอยู่แล้วว่า ทำให้วิกฤตมันเป็นโอกาส นะครับเมื่อใครก็ตามแต่ที่ได้รับโอกาสเนี่ยนี่เป็นเกียรติยศ สูงสุดสำหรับชีวิต ได้บอกเด็กไปว่า นักฟุตบอลไทยบางคนติดทีมชาติมา ไม่รู้กี่สิบครั้ง แต่ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นในเวที AFC Champions League เลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่มีโอกาส ก็ขอให้ใช้โอกาสซึ่งเป็นเกียรติยศ และทุ่มเทให้ถึงที่สุดสำหรับเกียรติยศของตัวเองสำหรับแฟนบอลและสำหรับ ฟุตบอลของประเทศไทยนะครับผมเชื่อว่า เด็กจะทุ่มเทแล้วก็สู้สุดหัวใจในวันที่ 16 นี้ครับ
มีวางตัวยังครับที่จะมาแทนตัวหลักที่ว่า
ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ เรายืนอยู่ได้ด้วยระบบแล้วเราเชื่อว่า ความเข้าใจในเรื่องแท็กติกเนี่ยของการซ้อมมาตลอดเนี่ย เด็กทุกคนเข้าใจดีเพราะฉะนั้นใครจะไปทดแทนใครในตำแหน่งไหนเนี่ย นะครับก็น่าจะทำได้นะครับ มันอาจจะมีผล ใน ความรู้สึกนึกคิดของแฟนบอลมันอาจจะมีผลต่ออะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่า ความมุ่งมั่นทุ่มเทของเด็กทุกคนที่อยู่ในสนามเนี่ยจะเกิน 100% ซึ่งตรงนั้นแหละครับจะเป็นเรื่องที่มันจะทดแทนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันขาดหายไปของ BURIRAM UNITED ในวันที่ 16 นี้ครับ
โอเคครับผม ครับ อันนี้เดี๋ยวตัดเพราะว่าเน็ตกูไม่ใช้ได้ ใช้ได้แล้วเหรอ เออ
เก็บภาพพอแล้วก็เอามาใส่